สวัสดีค่ะพี่น้อง ก่อนออกไปเฮ็ดงานเนาะ
จากนี้ไป
แต่ละกล้องกล้องทางนี้นะครับ
เดือนธันวา
อยากเว่าพร้อม เว่าบ่ทันแล้วเด้เนี่ย
มันมีของเดือนมกราด้วย เพราะเอามกราไหม
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มา
นี่ก็หาพ่อใหญ่นี่เดี๋ยวเรายกเลย ยกขอบปูนซอย
ได้เลยได้สิ
พ่อแม่ FC ก็มา ตลอดพี่น้องเรื่อย
ไปแล้วมีก็เราพลังเขานี่
จากวันนั้นจนถึงวันนี้
เราไปรอยกขอบปูน
ๆเอาอะไร เอาอะไรคะ โอ้จะเอาเหรอคะ
เสื้อเหลืองใส่พรุ่งนี้
อืม
เสื้อขาวใส่มะรืนนี้
ขาวไหนอะ
ขาวนั้น ขาวนั้นใส่วันที่หนึ่ง แต่เหลืองน่ะใส่พรุ่งนี้
โอ้
แต่เหลือง
ตัวมีพ่ออยู่เลย
โอ้พี่น้องเชื่อ
เหลืองยังไง
เหลืองไอ้แห่ได้หรอ
แม่นก็เหลืองเขาก็มีอยู่เดิเหลืองข้อเนี่ย
เหลืองอะไร
เนี่ยเหลืองข้อเนี่ย
บ่มี
เอาบ่มีของแม่มี
ของแม่มีตัวคนเดียว
แม่นแม่ แต่เหลืองนี่ก็งามเลยพี่น้อง
ก็สีเอาเหลืองนี่ล่ะ
เสื้อเหลืองนี่
เป็นตีงานแห่
อะไรมาเอิญเขาอยู่
แค่อย่างอันนี้
ผับปลาดีมันที่หนึ่ง
อ๋อ
มือน้องใส่ยังมือแรงต้องใส่
เสือมัง
มังสโลเออ
แล้วมือใดแล้วเขาใส่เสื้อตัวไหน
โอเค perfect
โอเคเลยโอเค
เอาเหรอ
พอดีเลย
เอ็มเหลืองบ่หน่อยเอ็มเหลือง
เพเดแมนไอเอาบ่ เอา
สุดยอดเลย รอรอรอ
โอเค
Handsome handsome สุดยอด
ใช่นี่แห้งอะไรตัว
ก็เรามาสีเหลืองบ่สีเหลือง
แล้วเหลืองเหลืองเขามีเดียว
Yellow
แต่มันเป็นข้อยน่ะนะ
ได้เสื้อแล้ว
อุ้ยพ่อกันชัยชอบมากสีนี้
เอ้า
สีที่พ่อ
สวยสวย
ถูกต้อง
สวยนะเนี่ย
เอ้าก็บีบขี้ซื้อ
ล่ะ
จากเอกนะจ๊ะจากเอก
ดู
ใช่
เมียน
สีเหลืองสวยมาก
สวยสวย
ผมซื้อไปเรียบร้อยเลย
ต้องจัดด้วยนี่โอ้ยคนหัวลุก
รอไหม
มาหอดหรอก
มาหอดตอนเที่ยงเอ้ยมาหอดจน
อ้าวเราไปอยู่ไหน
รอรอ
รีสอร์ท
แฮนซัม
ที่เหลืองงาม
โมเมนต์แขนสั่มเลยแขนสั่ม
อุ้ยพ่อกันชัย
นี่มาแขนสั่ม
แกน
I am
อืม
ไอเอ็มเนี่ย
โอ้ย I am มะขามมาเลย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สอง
สวัสดี
กินกินกินแปลว่า eat eat
Eat eat
พูดพูด
เอาลงบ่ใหญ่ได้บาทบ่ลงได้บาท
บ่ลงเลยลงยากแล้วนี่
เสื้อยังลงดูได้ค่ายอ่อนได้ดิ
พวกขามไก่ออดดิ
น้ำใครออก
กินแล้วม้วนตัวเดียว
คุณแม่คุณแม่อุ่น
กินแล้วม้วน
แล้วเมื่อยแล้ว
มะขามอาจารย์กินบ้างเลย
ไม่เอา
โอ้ยแล้วบอก
โล
กิม
โอ้
นี่
อาหารเย็น supper ครับ supper supper
Supper.
Supper ครับ
บ่เสื้ออย่าขวมอย่ากาย
ไก่ออดใส่แล้วม้วนใส่แล้วหัวมันเขา
ไปแล้วยังไม่ได้
เดี๋ยวไปเจ็บตรงครับ
เออธรรมลี
เดี๋ยวครูอยู่ตอนหนาแล้วลูก
บ่
คู่คณิตคู่คณิต
พี่พี่มาสิบอกเด้อมะขามหวานมะขามหวานไม่ใช่มะขามธรรมดานะเหี่ยวเหี่ยววันนี้เราพี่มึงกับคุณ
เครื่องแบบภาษาเดี๋ยวอยู่ไหน
เรื่องเสือเป็นไงน้
สนุกแล้วแม่
ำโอเคแล้ว
อัน ลายสิพยายามบอกว่า
โอ้เราหายพยายามเบาบ่
โอ้ยพี่เต้ยแกะหน่อยสิ
พี่เต้ยเริ่มจะมึนแล้วพี่เต้ยขายเสื้อ
พี่ตัวบอกว่ายังไม่ได้อาบน้ำตั้งแต่เมื่อวานเนี่ย
ขายเสื้อเบิดเมื่อเราคอแห้ง
เดี๋ยวใครอีกครั้งนึงงานมีใครไหมเอาปากกาทองมาหน่อยปากกาสีทองมัน
อ๋อไม่ออกไปใส่ครัวก็ขายเสื้อซอยลูก
เออ
ไม่ใช่แล้ว
ไปไหนอ่ะ
เวลาคิดไปเบิ่งอีสานไม่ค่อย
โอ้ย
สาวหน่อยอยู่จนจอนอยู่ไม่อยากไป
And then he.
โอ้
โอ้ย
เออ
Okay. Okay, go ahead.
ทำเลย
Okay.
แม่นอยู่แม่นบ่
ก็แม่ตัว
แม่นตัวดิ
อ่ะทักทายมาฮัลโหลมาเลย
อยู่ถามชื่อเขา
เออถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
Good good good
โม่นี่ได้กันแล้ว
Good evening.
Good evening. Good evening.
แล้วก็แนะนำตัว
รัตนพร I am รัตนพร
ปวดโดดมาหลอกให้ขนาดนั้นเอาเราเครื่องพิมพ์กับพีชมัน
คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้อง เดี๋ยวถ่ายไว้คลิปหนึ่ง
นิกเนม